น้องดาววีคิดสมาย
รวยแล้วเรา
ตรงนี้แหละค่ะคุณหยก ที่ตรงข้ามเราจะมีโครงการสร้างคอนโดเพิ่มด้วยนะคะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ใกล้ทั้งห้าง ใกล้ทั้งโรงพยาบาล แถมจะมีคอนโดอีก
นั่นเขาทำอะไรกันเหรอคะ
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
เจ้าของที่มาเร็ว ไปกันเถอะ
มาทำแบบนี้ได้ยังไง นี่มันที่ส่วนบุคคลนะ ใช่ไม่ได้เลยคนพวกนี้มาทำแบบนี้ในที่ของคนอื่นได้ยังไง
นี่มันอะไรเหรอคะคุณฝน
ทองนะคะคุณโยก ชาวบ้านแถวนี้พอรู้ว่าที่ดินนี้มีทองก็แอบมาขุดกันบ่อยๆ
ในที่ดินนี้มีทองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่ตรงนี้มันราคาเท่าไหร่คะ
ถ้ารวมเลขกลมๆแล้วก็40 ล้านค่ะคุณโยก
ตกลงค่ะ เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ฉันจะเข้าไปทำสัญญาพรุ่งนี้นะคะ
ได้เลยค่ะคุณหยก เดี๋ยวฝนรีบจัดการให้นะคะ
ฉันตัดสินใจว่าจะทยอยขายที่ดินแล้ว
ขายที่เหรอคะ
ขายที่
ใช่ ฉันเลยจะวานให้พวกเธอช่วยหาลูกค้ามาซื้อที่ฉันที แต่ฉันไม่ได้ขอให้ช่วยเปล่านะ ใครที่หาลูกค้ามาได้ ฉันจะให้โบนัส รับรองว่าคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน
ได้เลยค่ะคุณวา คุณวาไว้ใจฝนได้เลยนะคะ
บีมก็จะพยายามทำให้เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ฉันฝากพวกเธอสองคนด้วยนะ
ฉันต้องได้โบนัสจากคุณวาเยอะแน่ๆเลย หรืออาจจะได้ขึ้นเงินเดือนด้วยก็ได้
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะคุณหยก ที่ดินหน้ากว้างแถมยังติดถนนใหญ่อีกเลยไปอีกนิดก็รถไฟฟ้าแล้วค่ะ คุ้มค่ากับเงิน30 ล้านมากเลยนะคะคุณหยก
ทำเลก็ดีอยู่หรอก แต่ ที่ต่ำแบบนี้ฉันกลัวฝนตกแล้วน้ำจะท่วมนะสิ
ไม่ท่วมหรอกค่ะคุณหยกบีมรับประกันเลยค่ะ
ไม่ได้หรอก ยังไงฉันก็ต้องมาตรวจดูให้ลูกค้าอีกที เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่แล้วกันนะ
คุณหยกคะ คุณหยก จะขายได้ไหมเนี่ยเรา
คุณฝน คุณเก่งมากเลยนะคะ คุณขายที่ของฉันได้ แถมยังขายได้ในราคาที่สูงอีก ฉันขอชื่นชมคุณจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะคุณวา
นี่ค่ะ ตามสัญญารางวัลของคุณ
ขอบคุณค่ะ
ลองเปิดดูสิคะ ลองอ่านดูก่อนสิคะ
ได้ค่ะ ไล่ออก คุณวาหมายความว่ายังไงคะ แกล้งฝนเล่นหรือเปล่าคะเนี่ย
ฉันไม่ได้แกล้งค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไล่คุณออก
ได้ยังไงคะคุณวา ฝนทำอะไรผิด
ก็ไล่ได้สิ เพราะเธอไม่ซื่อสัตย์ไง
ใกล้ถึงหรือยังเนี่ย ฉันรออยู่หน้าลิฟต์ชั้นหนึ่ง
ฉันอยู่นี่แล้ว
ใกล้ถึงขนาดนี้แล้วจะรับสายทำไมเนี่ย เอ้า จะยืนทำอะไรล่ะบีม ออกไปสิ ฉันจะคุยธุระ
อ๋อ อืม
เรียกฉันมา เธอมีอะไรให้ฉันช่วยฝน
ก็นี่ไง
จะให้ฉันขายที่ให้เหรอ ฉันไม่เคยทำอ่ะ
ไม่ใช่ ฉันจะให้แกช่วยทำให้ที่ผืนนี้ขายได้ต่างหาก
ทำให้ขายได้ ยังไงอะฝน
แกนี่จริงๆเลย มานี่
อ๋อ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว แล้วเงินล่ะ
แหม เรื่องเงินเนี่ยเร็วเชียวนะ เอาไปก่อนครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จงานฉันได้โบนัส ฉันให้อีกครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวฉันจัดการให้ เธอพาลูกค้าไปที่ที่ดินได้เลย
ให้เรียบร้อยล่ะ
ฉันไม่พลาดอยู่แล้ว
คุณวาได้ดินทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บินตามพวกเขาไปดูที่ที่ดินให้นะคะ ค่ะ
ฝนจำเป็นนะคะคุณวา ฝนทำให้ที่คุณวาขายได้ไงคะ
งั้นคุณก็โกหกฉันจริงๆใช่ไหม
คุณหยกมาได้ยังไงคะ
เธอไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันมาได้ยังไง ตอบฉันมาว่าเธอโกหกฉันจริงๆใช่ไหม
จริงค่ะ พนักงานคนนี้เขาขี้โกง โกหก ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ฉันต้องขอโทษคุณหยกแทนพนักงานฉันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเข้าใจ คุณคงไม่คิดว่าพนักงานของคุณจะทำแบบนี้หรอก
คุณหยกคะ ฝนขอโทษกับเรื่องทั้งหมดที่ทำนะคะ แต่ฝนจำเป็นต้องทำจริงๆค่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกค่ะ คุณจำไว้นะคะคุณฝน ความซื่อสัตย์มันใช้เวลาสร้างนาน แต่เราสามารถทำลายมันได้ด้วยคำพูดคำเดียว
แล้วฉันก็ยังจะทำตามสัญญาอยู่นะ ฉันจะตอบแทนให้สาสมกับสิ่งที่เธอทำ เตรียมรับได้เลย
คุณวา ไม่นะชีวิตฉัน ทั้งงานทั้งเงิน ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
ระดับผู้จัดการจะได้กระเบื้องหลังคา พนักงานอันดับ 2 จะได้กระถางใส่ดิน และพนักงานอันดับ 3 จะได้ยางรถยนต์
ฝนไม่เอารางวัลกระจอกกระจอกแบบนี้หรอกค่ะ
ฉันก็ไม่เอา ใครจะเอาก็เอาไปเถอะ บริษัทขี้งก คงจะเก็บไว้ใช้เองสินะ ห่วยแตกสุดๆ
ก่อนอื่น ฉันต้องบอกก่อนว่าที่ฉันมาจากสำนักงานใหญ่ในวันนี้ เพราะฉันมีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ
ข่าวดีอะไรเหรอคะท่านประธาน
สาขารังสิตที่มีคุณหยกเป็นผู้จัดการดูแล ได้รับการคัดเลือกจากท่านเจ้าสัว ให้ออกแบบคอนโดมูลค่า 1,000 ล้านบาทค่ะ
1,000 ล้านบาท
และถ้าสาขานี้สามารถเขียนแบบทำให้ลูกค้าพอใจ และลูกค้าตกลงทำสัญญากับบริษัทเราได้ ฉันจะมีของรางวัลให้ ชนิดที่พวกคุณคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ
งานใหญ่ขนาดนี้ พวกเราจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่ท่านเจ้าสัวไว้วางใจเลยค่ะ
โอ๊ย ปวดหัวชะมัด ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
นี่ฉันเป็นถึงผู้จัดการ ทำไมต้องมานั่งทำงานอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิคะผู้จัดการ ฝนละงง
โอ๊ย แล้วทำไมสำนักงานใหญ่ ถึงไม่ให้เราไปนั่งสวยๆออกคำสั่งเหมือนผู้จัดการสาขาอื่นบ้างนะ
จริงด้วยค่ะ สาขาอื่นเขาสบายจะตาย ดูสาขาเราสิคะ นี่บีม เธอไม่เครียดเหรอ
เครียด งานยากขนาดนี้ทำไมจะไม่เครียดล่ะ แล้วยิ่งรู้ว่างานนี้มีมูลค่าตั้ง 1,000 ล้านบาท ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่
แล้วทำไมดูเธอทำงานชิลจัง ไม่เห็นบ่นสักคำ
นั่นสิ
ถ้าบ่นถ้าโวยวายแล้วลายเส้นมันวิ่งเองได้ หนูก็จะบ่นค่ะ แต่นี่ไม่เลย สู้หนูเก็บสมองไว้คิดงานดีกว่าค่ะผู้จัดการ
เธอกล้ายอกย้อนฉันเหรอ เดี๋ยวเหอะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ หนูไม่กล้าหรอกค่ะ หนูขอโทษนะคะ นั่นมันงานของฉันนะฝน
โห นี่เธอเกือบทำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
งานยากขนาดนี้ เธอทำได้ยังไง
ก็ ค่อยๆทำความเข้าใจกับมัน เดี๋ยวก็คิดได้เองเลยค่ะ
ดีเลย ถ้างั้นเธอก็ทำในส่วนของฉันให้หน่อยสิ
แล้วทำไมฉันต้องทำให้เธอด้วยล่ะ เธอทำสมองหล่นหายหรือไง
นี่เธอพูดแดกดันฉันเหรอ
หยุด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 ทั้งคู่นั่นแหละ งานนี้เราต้องส่งเป็นทีม ถ้าเธอทำเสร็จคนเดียว เราก็ส่งงานไม่ได้ และที่สำคัญ เธอต้องช่วยทำในส่วนของฉันด้วย
อะไรนะคะหัวหน้า หนูต้องทำงานคนเดียวเหรอคะ
แล้วเธอมีปัญหาเหรอ
ไม่มีค่ะผู้จัดการ
ก็แค่นี้แหละ
เอ้า ทำไมทีนี้เสียงอ่อยละจ๊ะ แม่คนมีสมอง อยู่ในหัว <laughs> ขยันทำงานเข้านะ บิ่มบิม เดี๋ยวแม่จะซื้อขนมแมวเลียให้สองซอง
เอ๊ะ นี่มันเลิกงานแล้วนี่ มีคนลืมปิดไฟหรือเปล่า นั่นพนักงานที่ชื่อบีมนี่ ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกนะ
อ่ะแม่ ฮัลโหลแม่ วันนี้หนูน่าจะกลับดึกนะ ไม่ต้องรอ จ้าจ้า จ้า
โห ฝีมือดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ยินดีด้วยนะคะ ลูกค้าเซ็นสัญญาสร้างคอนโดกับเราแล้วค่ะ และที่ฉันสัญญาไว้ว่าจะมีรางวัลให้ ชนิดที่ว่าพวกคุณต้องคาดไม่ถึงแน่ๆ ตอนนี้รางวัลก็อยู่ตรงหน้าพวกคุณแล้ว หนึ่ง สอง สาม ระดับผู้จัดการจะได้กระเบื้องหลังคา พนักงานอันดับสองจะได้กระถางใส่ดิน และพนักงานอันดับสามจะได้ยางรถยนต์
แค่นี้เองเหรอ นี่น่ะเหรอคะ ที่บอกว่าคาดไม่ถึง คาดไม่ถึงจริงๆค่ะ
รู้ไหม พวกเราเหนื่อยกันแทบแย่ บริษัทได้กำไรตั้งหลายร้อยล้าน มีปัญญาให้รางวัลพวกเราได้แค่นี้เองเหรอคะ
ใจเย็นๆนะคะ ฟังฉันก่อน
ไม่เย็นแล้วค่ะ พวกเราไม่พอใจในรางวัลนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเธอล่ะ ไม่พอใจในรางวัลที่บริษัทให้ด้วยหรือเปล่า
หนูไม่ได้คาดหวังเรื่องรางวัลอยู่แล้วค่ะ แค่หนูมีงานทำได้เงินเดือน มีเงินเลี้ยงครอบครัว แค่นี้หนูก็พอใจแล้วค่ะ
ตกลง เธอสองคนยังจะเอารางวัลนี้อยู่หรือเปล่า
ฝนไม่เอารางวัลกระจอกกระจอกแบบนี้หรอกค่ะ
ฉันก็ไม่เอา ใครจะเอาก็เอาไปเถอะ แล้วฉันก็จะลาออกด้วย บริษัทแบบนี้ อยู่ไปก็เหนื่อยเปล่า
ฝนออกด้วยค่ะ ถ้าไม่ได้รางวัลเป็นเงินสด100,000 บาท ฝนก็ไม่อยู่
ฉันคงให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ก็งี้แหละนะบริษัทขี้งก คงจะเก็บไว้ใช้เองสินะห่วยแตกสุดๆ
ใช่ รู้งี้ไม่น่าเสียเวลามานั่งเขียนแบบให้หรอก
ขอโทษนะคะ ถ้าไม่มีใครเอารางวัลพวกนั้น หนูขอนะคะ หนูอยากได้กระเบื้องไปซ่อมหลังคาบ้านอยู่พอดี ส่วนกระถางใส่ดิน หนูจะเอาไปปลูกพริกให้แม่ค่ะ
เอาไปเถอะ ของพวกนั้นมันคงมีค่ากับเธอมากสินะ แต่สำหรับพวกเรา มันไร้ค่า ไร้ราคาสิ้นดี
งั้น รางวัลทุกอย่าง ฉันยกให้เธอ บีม
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
น่าสมเพชรรางวัลแค่นี้ทำเป็นตื้นตันใจ
นั่นสิคะ มองอะไรยายเด็กสร้างบ้าน จากบริษัท
ไม่ต้องไปสนใจหรอกเราจะลาออกอยู่แล้ว รางวัลกระเบื้องหลังคา ได้บ้านมูลค่า7 ล้านบาทหนึ่งหลัง
รางวัลกระถางได้ที่ดินหนึ่งแปลง มูลค่า5 ล้านบาท
ส่วนรางวัลล้อรถ จะได้รถเบนซ์1 คัน มูลค่า 3 ล้านบาท
3 ล้าน
7 ล้าน
5 ล้าน
โอ้ย
แต่ตอนนี้ มันเป็นของคุณบีมคนเดียวแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณออม ขอบคุณค่ะ
ฉันขอ ทษค่ะ ฉันไม่ลาออกแล้ว ฉันขอรางวัลเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกเราอุตส่าห์ช่วยเขียนแบบเห็นใจพวกเราเถอะนะคะ
ฉันคงให้อภัยพวกเธอไม่ได้หรอก เพราะพวกเธอลาออกแล้ว อีกอย่าง ฉันรู้ ฉันเห็นว่าคนที่เขียนแบบจริงๆคือคุณบีม ไม่ใช่พวกเธอ เพราะฉะนั้น เชิญออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วค่ะ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ
รปภไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่ต้องเรียก
ฝนรอด้วยโอ๊ยปากต่อปากหยกเอ้ยไม่รู้จักคิดเลยโอ๊ย